ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเตียงอยู่บ้านหนองหลวงคือเก่าเห็นเนาะเนาะพี่น้องอ่าเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็คือมีอีกครอบครัวหนึ่งเพิ่นว่าเลาอยู่กับลูกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าครอบครัวก็มีแค่สามคนตามเพิ่นว่ามาเนาะก็บ่มีหยังพี่น้องไร่นาตะกร้าก็บ่มีอ่าทางอ่า คนทางบ้านเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงก็ทันได้ถามเรื่องราวรายละเอียด มันเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิขึ้นไปถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะดูอ้า
อืมสบายดีเอื้อยสบายดี โดยอ่าโดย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 เอ้ยเพื่อนเจ้าบ่นี่
เออ
อ่าเอาลงรถก็ได้มือน่ะมาหานี่ไม้นี่ยำมายำมาเจ้าน่ะอ่าโอ้เจ้าชื่อหยังเนาะ
น้องเลย
นางเล่
เออ
เอ่ออายุจักปีละ
ชาวห้า
สิบห้าปีเอ่อ
ชาวห้าปี
ลูกเจ้าบ่นี่
เออลูกห้า
อ๋อใช่ผัวเจ้าไปใช่จ้ะ
ผัวเขาในนะ
หนีเอ้าเป็นหยังจังหนี
จักเริ่มจงไปใช้นะมันไปเล่นบ้าน
โอ้โดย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 อันบัดนี้อันน่ะเฮือนอันให้ให้หน้าเจ้าก็มีอยู่บ่ให้หน้าตะกร้าเจ้ามีบ่
บ่มี
อ๋อโดยโดยโดยอันเจ้าเอาข้าวเอาน้ำใช้จะกินแต่ละมื้อ
ไปเฮ็ดนาไปอาแทเอานี่แหละไปรับจ้างเอานี่แหละเขาให้ชิบชอบเออ
รับจ้าง อ่า
เขาเห็นเขาให้ชิบชอบ
แล้วบ่ได้มีโอ้อันอืมไปหารับจ้างเอาข้าวให้
อืม
เออให้หน้าของตัวเองน่ะบ่มี
บ่มี
อ๋อสรุปว่าผัวเจ้าก็ยังมีอยู่เดี๋ยวนี้
ดิน ผัวเขามี
บ่ได้ปะกันบ่
อืม
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นบอกมาว่าอันปะผัวพี่น้องบ่แม่นเนาะ
อืม
ผัวก็อยู่นำกัน
อยู่นำกันแต่ผัวเขาหันน่ะมันเป็นแบบ
เป็นแบบใด
มันเป็นรอยมันเป็นเออมันมือคู่มือเลย
เป็นรอย บ่แข็งแรง
บ่
อ่า
มันเฮ็ดหนัก มันเฮ็ดหนักนี่บ่ได้
อาๆๆ
มันอยากเป็นเป็นรอบ
แล้วแล้วเลาเฮ็ดหยังได้แหน่ซะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้บ่
เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเฮานี่แหละเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดละ
เจ้าเฮ็ดซ้ำ
อืม
อืม
เฮือนนี่ก็ได้เฮือนนี่ก็เฮานี่ไปรับจ้างทาง
อืมเจ้าบ่รับจ้างมาเฮ็ดเรือนอันนี้
อืม
โพดโพผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
ผัวเฮาหันมันเป็นรอยหมด
อื ม
แถวแข้งขามันนี่มันสุขภาพมันบ่แข็งแรง
อา สุขภาพบ่แข็งแรง
อืม
โอ้โดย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 
รับจ้างเดือนหนึ่งช่องแช่นรับจ้างทางเขาห้องการเขาเข้า
เดือนเดือน เดือนละสองแสน
เออเดือนหนึ่งช่องแช่น
ป๊อเดือนละสองแสนกีบหรือประมาณแปดเจ็ดแปดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
ช่องปีเฮาเฮ็ดทางหั่น
เดือนหนึ่งโอ้
เห็นได้เฮือนอยู่
ลูกผู้นี้อายุจักปีนี่
แปดปี
แปดปีชื่อหยังครับ
ชุกทอง
สุขทองอันนั้นได้ซะ
อันนี้เจ็ดปี
อ่า
คำทอง
อ่าๆมีสองคนนี่บ่
อืมช่องคนนี่
อ๋อ แล้วอันผัวเจ้าเป็นร้อยนั่นเป็นตั้งแต่จักปี
เป็นแต่ หลายปีเลยแล้วมันเป็น
อื
มาหาไปปัวเลยเลย
ม อ๋อเป็นแล้วไปปัวนำ
อืม
อาๆๆ
นาเฮ็ดก็บ่มี
เป็นมาตั้งแต่เอากันเลยบ่หรือว่าหากะเป็น
เป็นแต่เอากันเห็นแต่เอากันให้กระแตกมันลุกบ่ได้เลยมันเป็นรอย
เอ้าคืออ๋อ คนในบ้านนี่บ่เราน่ะ
เออคนในบ้านนี่เฮาพูนบ้านเฮาบ้านกระแตพูน
อ๋อเจ้ามาอยู่บ้านผัวบ่นี่
อืม
อ๋อใช้เรือนปู่เรือนย่าเจ้าซะ
ปู่เฮือนย่าเฮานี่ ย่าก็ทุกข์บ่มีคือกันบ่มีดินนาดินไร่คือกัน
อืม แต่มีพอดินอยู่นี่ดินเรือนนี่แต่ดินนี่ดินเจ้าของบ่ดินเรือนอยู่
อืมมีแต่ดินเฮือน เออดินเจ้าของเขาเอง
อ๋อ โดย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  โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า บัดบัดอันนั้นดินเรือนหั้น อ่าเป็นของเจ้าของแต่ว่าดินไร่ดินนาน่ะบ่มี
อืม
ข้าวน้ำเจ้าเอามาแต่ละมื้อนี่เจ้าเกี่ยวมาใช้จะกินเนาะ
เอาไปรับจ้างแล้วก็เขาให้ชิบชอบ
อืมพอได้กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้กินละยังหาชอบเขาเดี๋ยวนี้เออ
ยังหาชอบอื ม น้ำเอาอยู่ไสใช้ใช้ใช้น้ำ
นำกินนะ เอานำมาดานนี่
น้ำบาดาลรวมบ่เพิ่นมาเจาะให้บ่
เออ อืม
โอ้บัดไฟเด้ซะไฟเยือง
ไผบ่มี
บ่มีเอาหยังใช้เยืองกลางคืนเนาะ
เอาโคม
เอาหัวโคม
เออเอาหัวโคมน้อย
โอ้โดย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  อ่าเพิ่นทันได้มีไฟฟ้าเนาะอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ
ยัง
อ๋อ
ยังทันเข้า
โดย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  อ่าได้หยังสู่ลูกสู่เต้ากินมื้อนี้ อ่าได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มี
บ่มีเอาพาสิพาลูกกินหยังซะ
<laughs> กินข้าวซื่อๆ
กินข้าวซื่อๆนี่
เออ
โอ
บ่มีจำมักพ้ริก
โดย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  อืม ส่วนหลายอยู่ในบ้านนี่มันไกลเมืองเนาะ
อืม
บัดไปในเมืองนี่เจ้าก็ได้ไปในเมืองอยู่บ่
บ่ได้ไปเอ้ยบ่มีเงิน
อ๋อปีหนึ่งนี่ได้ไปอยู่จักเทื่อ
ปีหนึ่งก็ ไปเทื่อนึง คันไปรับจ้างแล้วก็ได้ไปได้เงินสี่ห้าสิบแล้วก็ได้ไปชื่อปิงนัวชื่อ
อื ม
มักพริกกิน
อื
ชื่อเกลือ
มได้เงินสี่ห้าสิบพันแล้วจั่งได้ไป
อืม
โอ้ โดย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  อา บัดนี้แหละอัน เพื่อสิได้สี่ห้าสิบพันนี่เนี่ยไปหารับจ้างหยังแหน่มาได้
รับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวพุ่นละได้ไป
อืม
วันหนึ่งชามชิบ
ยามแล้งนี่เด้ซะ
ยามแลงนี่
ยามแล้งนี่เฮ็ดรับจ้างหยังเนาะ
ยามแลงนี่บ่มีเอ้ย
บ่มี
อืม
โอ้แล้วเฮ็ดได้ใดบัดนี้พาลูกหาคบหากินหยังอันนี้เนาะ
ไปหาขุดกระปูกระปี
เอ
แล้วก็กิน
อ อยู่ไสทุ่งนาคือบ่เห็นทุ่งนานี่
ทุ่งนา
คือมีแต่ป่า
นี่เข็มบานนี่ลูก้
โอ คือมีแต่ป่าแต่ดอนเนาะพี่น้อง
ทุกข์บ่มี
อือๆๆๆ แบบบ่ได้มีหยังมาตั้งแต่เกิดเด้อบ่เจ้าก็ได้
นาย บ่มี
ทั้งพ่อทั้งแม่จะมีอยู่บ่ขอโทษเด้อ
ทั้งพ่อทั้งแม่เฮาก็ทุกข์คือกันอายเอ้ยอืม
ทุกข์คือกันอยู่พู้นก็ แต่ว่า
ทุกข์คือกันนาอยากเฮ็ดก็บ่มีดินนาดินไร่ก็บ่มีหมดอดข้าวคู่ไปทั้งแม่เฮาก็
โอ้ แต่พ่อแม่หั้นยังมีชีวิตอยู่บ่เดี๋ยวนี้ขอโทษเด้อ
พ่อเฮาเชียแล้วยังแต่แม่
อ๋อยังแต่แม่
อืม
โอ้โดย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  อืมบัดนี้แหละเจ้ามาอยู่นำผัวเจ้าจักปีแล้วเอื้อย
เก้าปีแล้ว
เก้าปีแล้ว
อืม
โอ้ โดยโดยโดย ก็ลำบากมาโดยตลอดเนาะมีแต่เจ้าบ่หาหั้นหานี่ก็
อืม เฮาหมด
อ๋อ
หาชื่อมักพริกหาอันนี้ก็หมดเขาก็หาชอบหันก็ไป หาดอกพอกดอกเพ่งขายแล้วก็ชื่อเขาโลเอา
อืมต้องไปหาแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผัวเฮามันไปใช่มันไปบ่ได้มันไปห้องแล้วก็มันเจ็บหมดนี่แบบอยากเป็นรอยแบบมันอยากลมมันลมช่องเทือช้ำเทือแล้วมันไปรับจ้าง
เลาเป็นแนวใดเลาเป็นเป็น
จักละ
ล้มมาแล้วก็ลุกได้บ่
ลุกบ่ได้เลย
เฮ็ดแนวใดบัดนี้
ไปจูมเอาไปห้องหมอไปชัก
โอ้
แล้วก็ปัวไปปัวน้ำหมอหั่น
อ๋อเลาเป็นตั้งแต่ทันทันได้อยู่นำกันกับเจ้าพู้นบ่
อืมเขาเราเป็นแต่เป็นผู้บ่าวพุ่นแต่บ่ได้เอาเฮาพุ่น
อื ม อ่าขอโทษเด้ออันบัดอ่า เจ้าเจ้าเห็นเลาเป็นอันนั้นแต่ครั้งแรกเจ้าคืออยากเจ้าคือเอาเลาเนาะ
เฮาบ่ฮู้คือกัน <laughs> เฮาเฮายังบ่ฮู้
<laughs> เออเอ้าบัดว่าเห็นเลาเป็นรอยแต่แต่บางคนอาจจะบ่เอาหรือว่าบ่มักเนาะแต่ว่าเจ้าคือเอาได้
อืม เอาได้ละวัฒนาเฮา
วาสนาเออไปพ้อกันอยู่ไสเนาะ
วัฒนาเฮา พออยู่บ้านเฮามันไปเฮ็ดใหม่
เลาไปเฮ็ดไม้
อืม
เออเป็นเปี้ยคือว่าไปเฮ็ดไม้ได้เนาะ
ไปรับจ้างนำเขามันไปก็มันเป็นลมจากทะเลเทือมันไป
อ๋อเฮ็ดไปนำเป็นลมไปนำอ๋อเฮ็ดแบบสู้ไปหั้นแหละเนาะ
อืม อืม
เออๆๆๆๆ
เฮ็ดแล้วก็ชื่อข้าวกินมันก็อยู่นำแม่มันก็แม่มันก็ทุกข์คือกันบ่มีข้าวกินคือกัน
อืมแม่ก็ทุกข์
อืมเฮาเฮือนนั้นเห็นได้เห็นได้นำลูกชาวไปเฮ็ดงาน
อื ม อืม
แม่ย่า
อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไส
เฮ็ด อยู่เมืองไทยพุ่น
อยู่เมืองไทยโอ้พี่น้อง
แล้วก็เฮ็ด
ส่วนหลายที่หลักๆเลยอันน่ะทางพี่น้องชาวลาวเรานี่เพิ่นพอได้พออยู่มีอยู่มีกินนี่คือลูกเต้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศไทยเนี่ยเนาะจั่งพอได้ถ้าโดยแต่ลำพังอ่าเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเราเองก็
เฮือน
มันก็พอได้อยู่แต่ว่าได้พอได้กุ้มกินพี่น้องแต่ว่าแบบแบบว่าให้มีเงินเป็นก้อนซื้อหั้นซื้อนี่น่ะมันบ่ได้เนาะ เพราะว่า ค่าแรงมันก็ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันมันบ่แพงพี่น้องเอ้ย หามาได้ก็พอได้แต่ ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะอืมยกตัวอย่างซึ่งเราว่าเราเคยไปถางป่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่เจ้าว่า
ช่องแชน
เพิ่นให้ สองแสนกีบนี่
อืม
ป๊อเดือนละสองแสนกีบหรือว่าหรือว่าหกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
ช่องแชนเกต
เนาะโอ้ไปถางป่าถางดอนแต่หึงแล้วบ่ที่เจ้าว่านี่
กำลังช่องชำเดือนนี่ละเฮายาเฮ็ด
อื
เขาไปบอกว่ายาเด้อบ่มีเงินก็ว่าชามเดือนนั้นเฮาบ่ได้เอาเลยเงินเดือนหันชามเดือนหันเขาบ่ให้เลย
ม เป็นหยังอะน่ะบ่ให้เลย
เขาบ่ให้เลย
เงินสามเดือนละสองแสนกีบนี่นะบ่ให้ซ้ำ
อืมชามเดือน
ทางให้ไผอันนั้นน่ะ
ทางให้ห้องการเขาห้องการ จักห้องการเมืองพีนเขามา
อืม
เมืองหัน
ถางป่านี่
อืมทาง ทางอยู่พุ่น
เอามือเรานี่บ่ถางเอาฟ้านี่
เอามือนี่เอาพาน
โอ้
ช่องคนเฮาในบ้านคนทุกข์เห็นเฮือนระยะเทาอยู่พุ่นนั้น
อ้อ
มันก็ได้เฮือนอยู่มีช่างใช้ป่า
อ๋อ
เขามุงเฮาก็มีช่างใช้มุงนี่ ชื่อเอาช่างใช้เก่าเขาในบ้านนี่
โอ
อยาก้ชื่ออยู่ตลาดเดี๋ยวเงินบ่จบ
โดยโดยโดย
อยากชื่อเขากินแน่อยากเฮ็ดเฮือนแน่เฮาก็เฮาก็ทุกข์
สู้บ่ดึกอีหลีเนาะ โอ้โดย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  ก็ถือว่าเราสู้ชีวิตพี่น้องถางป่าจักปีเจ้าถางมาน่ะ
ช่องไป
สองปี ถางมาโดยตลอดเลยบ่
ทางตลอด
เบิดมื้อเบิดเว็นนี่
แต่เช้ากับตอนแรกนี่
อ๋อ
คู่มือคู่มือเลย มันมันเพแล้วก็มันหกแบบนั้นแล้วก็ทมเอก
โอ้ขุดขี้ดินอีก
หาบเอา ขุดขี้ดินแล้วก็ใช้กระชอบแล้วก็หาบเอา
หาบขี้ดินอีก
อืมหาบไปทมเอก
ป๊า
แล้วก็ยังเข้าตัวยังเขาบ่ให้เลยเงินตัวชามเดือนให้
ถูกโกงเอาเงินซ้ำ
บ่
อืมบ่ได้เงินสามเดือนพู้
บ่ได้เลย
โอ้พี่น้อง
เขาบ่ให้เลย
สามเดือนก็หกแสนกีบหกแสนกีบก็พันกว่าบาทเนาะ ยังบ่ให้กันพี่น้องเอ้ยโอ้ <sighs> สุดๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อืมบัดนี้ก็ต่อไปนี่สิหาหยังนะสู่ลูกสู่เต้ากินนี่ในบ้านนี่มีหยังอันนี้ อ่าเคยไปหาแต่เก่านะ
หน่อไม้
มีแต่หน่อไม้ฮะ
อืมหน่อไม้แล้วก็
อ่า
ไปช้อน นี่
โดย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 
หวยหั่น
งานการนี่ก็บ่ได้มีเฮ็ดบ่อยู่ในบ้าน
บ่มี
อ๋อ โดยโดยมันบ่มีหยังเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า นอนก็พากันนอนอยู่ในหั้นแหละเนาะ
อืม
โอ้ผ้าห่มผ้าแพรก็มีอยู่บ่
บ่มีละบ่งขาดหมดหั่น
ขาดบ่แล
อืม
โอ้บ่หนาวบ่โทบ่
หนาวเว้ยมันบ่มีผ้าห่มแล้วก็
อื
เคย <laughs> มาแต่ใช่
ม พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เตียงบ่ขึ้นไปดอกแต่สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องหั้นน่ะ อยู่ข้างในก็บ่ได้มีหยังเนาะโอ้ ไม้นี่ไปเอามาจะใช้นี่เอ้ย
เก็บเอาเขาพาปะแล้วก็เขาเก็บเอา
อันนี้ไหน
บ่ตัวนี้ใหม่ตัวนี้ตัวนี้หัน
ไปเอามาสานเอาบ่นี่มาจะใช้นี่มาแต่ป่าพู้นบ่
อืม เอามาแต่ป่าพุ่น
อืม โดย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  โอเคเนาะพี่น้องอ่ะบ่เตียง ก็สิเอาผ้าห่มมาให้เจ้าบัดนี้เอาเอ้ยเอาเอาไว้
งบมันทำนะ
ห่มอ่ากับหมี่หั้นแหละพอได้ต้ม กับลูกไปกินเด้อพอแลงเราบ่มีแนวกิน
โดย
เราก็บ่มีหยังติดรถมามีแต่ส่ำนี้แหละ
ใจ ขอบใจละลาย้
โอ ย เอากับเงินห้าสิบพันกีบ
จ้า
ไว้ให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินเด้อนำครอบครัวเจ้าซื้อปลาแดกแป้งนัวเจ้าหั้นแหละ
สาธุ ให้มันยืนสาธุให้ร่ำให้รวย
เงินผู้ใหญ่ใจดีฝากไว้อวยพรให้เพิ่นแหน่ เออเว้าเท่านี้แหละขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เอ้ย
ขมกขอบใจชา
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย โดยโดยโดยสาธุเนาะ
อืม
สู้ชีวิตเด้อเด้อ โอ้สู้มาตลอดแล้วกะ
สาธุ
พี่น้องเอ้ย
ระนะนะ
เอาไปเก็บไว้ครับเอาไปเก็บไว้เอาไปห่มไปบะแลงไป อืม ต้มมีหั้นแหละกินมื้อแลงก็เด้อมันบ่มีหยังเราก็บ่มีหยังมาฝาก
โดย
อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย อืมเราขอตัวเมือก่อนเด้อซะบัดนี้เด้อ อ่าโดยโดยมาเอาไมค์มาให้นำแหน่ โดยโดยโดยโอ้พี่น้องเอ้ยกลับก่อนกลับก่อน อืม แล้วก็ เนาะอ่า มีผัวอยู่พี่น้องเอ้ยมีครอบครัวอยู่แต่ว่าดินนี่ก็อยู่ทั้งของย่าหั้นแหละ แต่ว่าไร่นาตะกร้าหั้นบ่มี เนาะแล้วก็อัน <coughs> นี่พี่น้อง นี่ดินเดินของย่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ไร่นาตะกร้าน่ะบ่มีพี่น้องแล้วก็ อ่าผัวก็เป็นเปี้ยเป็นรอยเนาะ แล้วก็ อัน บ่เตียงก็งงบ่เตียงบ่เข้าใจกันว่าเป็นเปี้ยเป็นรอยตั้งแต่เป็นบ่าวตั้งแต่เราทันได้เอากันแต่ว่า เราผัดเอาพี่น้องเอ้ยผัวเราก็อยู่นำกัน เฉย บัดนี้ก็เลามีแต่เลาไปหาทางไร่ทางป่ารับจ้างเขาก็เดือนละสองแสนกีบเพิ่นให้พี่น้อง เพื่อสิได้มาซื้อสังกะสีเทื่อละแผ่นสองแผ่นมาเฮ็ดเรือนนี่มีแต่เลาเนาะมีแต่เมียเลาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นคนที่ลำบากที่สุดเนาะสาวอันนี้เพิ่นก็พี่น้องเอ้ย อือถือว่าเป็นตาสงสารเลาอยู่ แล้วก็สู้ชีวิตมาโดยลำพังพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโดยผัวเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะแบบว่าเป็นรอยแล้วก็อยู่ๆก็ล้มซักไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ จักสิว่าจั่งใด เอาโอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ ไว้เจอกันมื้อหน้าเพิ่นในเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะมันก็ค่ำแล้วแหละพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับบัดนี้เนาะ ไกลแฮงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยร้อยสี่ห้าสิบลักพู้นแหละ จากบ้านนี้ลงไป อ่าบ้านบ่เตียงเนาะ ก็ค่ำมืดพู้นแหละคาดว่าแปดเก้าโมงแลงพู้นแหละสิฮอดบ้านบ่เตียงพี่น้องเอ้ย โอเคไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดสู่ผู้ทุกคนเนาะ